โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่วันนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟอะไรวะ OrangeCraftPE ครับ ใช่เปล่าวะไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ครับก็เขาเพิ่งเปิดมาเลยผมก็รีวิวเลยดีกว่าเนาะก็เป็นเซิร์ฟของเพื่อนผมนะเพื่อนเก่าโอเคครับนี่ก็เนี่ยก็เป็นเซิร์ฟ KitPvP ครับเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันนะครับก็ให้เราเลือก kit นะครับก็นี่เป็นพวกชุดนะครับ Archer Human ก็เป็นคนธรรมดาไม่รู้ซอมบี้ครับคล้ายๆเซิร์ฟผมแต่ก่อนเลยเว้ย <laughs> โอ้โหอันนี้ก็ King นี่ก็ Warrior นี่ Knight เหรอแปลว่าอะไรวะแป๊บนึงเหมือน mod ที่เคยรีวิวมาเลยนักรบป่ะเดี๋ยวซื้อชุดไหนดีดูครับมีเงินเท่าไหร่ ครับไม่มันนี่100อุ้ย ทำไมมีน้อยจังวะ ให้น้อยเนาะ โอเคตอนนี้ก็มีอยู่กี่คนวะเฮ้ยเครื่องแรก โอเคมา นี่ครับ ซื้อคิงไปเลยครับราชาใช่ป่ะโอเคมาพกดาบครับเนื้อหมูด้วยโอเคครับไปเลยเอา1 vs 1ดีกว่า โอเครอคนมา โอเคครับมา นี่ครับกดป้ายครับตึ๊กแล้วก็รอคนอื่นกดป้ายครับ กดป้ายกดป้ายเอากดป้ายดิกดป้ายกดป้าย กดป้ายนี่ครับมิสเตอร์เอิร์ธสตีฟทีวีมาแล้ว <gasps> ดูซิใครจะชนะอยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ย เฮ้ย ตึ๊ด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  รัวรัวดิรัวรัวดิรัวรัวดิ รัวไงวะ อ้าวหนีแบบนี้อย่าหยุดกินสิจ๊ะเดี๋ยวก็ได้ตายหรอก ชนะแล้วก็ได้นี่ครับรางวัลก็คือนี่ครับ1 point แล้วก็1ได้เงิน100ครับนี่มันก็จะมีคะแนนบอกตรงนี้ครับเอกเอกเคเคนี่ได้1นะครับ เฮ้ยมีคนชมด้วยเก่งนะ <laughs> นี่ครับก็นี่มีคะแนนบอกครับโอเค นี่อันนี้ก็จะเป็นเฮ้ยเราซื้อไปเลยนี่หว่าลืมไปนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นแบบสู้แบบป่าครับนี่ ก็นี่ให้มาสู้กันนะครับแป๊บนึงรอคนมาครับ จะมีไหมเว้ย จะมีไหม อุ้ยเครื่องแหลกว่ะ โอ้ เครื่องโคตาระแหลก โอเคครับนี่สมมุติยังไงล่ะสมมุติเราออกจากเซิร์ฟเข้าใหม่ใช่ไหมล่ะชุดจะหายครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่เช่นเราออกจากเซิร์ฟปั๊บ นี่แล้วเราเข้าใหม่ นี่ชุดจะหายครับ ก็เป็นตามฉบับ KitPvP ครับ <laughs> แล้วก็ยังไงล่ะ ถ้าตายของก็หายครับก็ตามปกติครับ ก็ KitPvP ก็ถ้าตายของก็ต้องหายครับไม่หายได้ไง เนาะ อันนี้ก็จะมี KitPvP กับ 1 vs 1 ครับ ก็เข้ามาเล่นกันได้ครับ ก็อาจจะแหลกหน่อยนะเพราะว่าผมว่าผมถามเขาเหมือนเขาเช่า 300 บาทมั้งเนาะ ไม่รู้เหมือนกันฮะ ถามเพื่อนนะ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะสอน Register Login นะครับ โอเค เดี๋ยว นี่มีคะแนนด้วยใครว่าบอร์ดเกมเมอร์ บอร์ด เอ้ย บาท เฮ้ย ชื่ออะไรวะ โอเคครับ ก็บ๊ายบาย โอเคครับ ก็นี่ก็จะเป็นวิธีเข้าครับ นี่ให้เราตั้งชื่อครับ ให้ตั้งชื่อแปลกๆครับ เผื่อมันอาจจะซ้ำอ่ะ เช่นอย่างถ้าชื่อสตีฟอะไรแบบนี้ครับ มันจะอาจจะซ้ำอาจจะมีคนสมัครอยู่แล้วก็ให้ตั้งชื่อแปลกๆครับ เดี๋ยวผมจะตั้งชื่ออะไรดี เอก เอกแล้วกัน คงไม่มีใครซ้ำมั้ง เอา KK ด้วยเลย โอเค แล้วก็ใส่ IP ไปครับ ก็นี่แป๊บนึง ก็นี่ครับ กด new แล้วก็กดนี้ครับ นี่ แล้วก็กด แล้วก็พิมพ์นะครับ ตรงช่องนี่ IP address นะครับ ก็ orpe.mcpe. อะไรวะ .me ครับ 19133 ชื่ออะไรก็ได้ครับ ปุ๊บปุ๊บมัวมัวอะไรก็ได้ครับ นี่ครับ รอสักแป๊บหนึ่ง นี่ขึ้นมาแล้ว เล่นอยู่2คน <laughs> โอเคนี่ครับ วิธี register ครับ ก็ให้พิมพ์ register แล้วก็ตามด้วยรหัสนะครับ ก็อะไรดี นี่ เอ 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 แบบนี้นะอ่ะ เดี๋ยวเอาอะไรดี อะไรดี ก็นี่ครับ พิมพ์ register แล้วก็อ่ะ ตัวเลขก็ได้ครับ 1 2 3 4 5 6 อย่างน้อย 6 ตัวป่ะ นี่ครับ พิมพ์ register แล้วก็ password แล้วก็ confirm password นะครับ ก็คือเว้นวรรคแล้วก็นี่ครับ พิมพ์รหัสซ้ำอีกรอบครับ 1 2 3 4 5 6 password สั้นไป โอเค ก็พิมพ์ทับ register ครับ ก็พิมพ์สัก 7 ก็ได้ 1 2 3 4 5 6 7สมมุติเราเป็นตัวเลข1 2 3 4 5 6 7นี่ครับ พิมพ์รหัสซ้ำไปครับ นี่ register ได้แล้ว โอ้โห ก็ Mister Earth Steve TV โอ้ ทีวีด้วย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยว มารีวิวก่อนเลยดีกว่า โอเค เฮ้ย ไม่ใช่ดิ วิธีล็อกอินอีกแป๊บนึงครับ แป๊บนึง วิธีล็อกอินนะครับ ก็นี่ ถ้าไปเข้าซ้ำนะครับ มันก็จะ login by IP ครับ ก็ถ้า IP เดิมมันก็นี่ login by IP แต่นี่ แต่ถ้าสมมุติเราปิดเปิดเน็ต ปิดเปิดเน็ตใช่ไหม เดี๋ยวรอเน็ตขึ้นนะครับ ปิดเปิดเน็ตปิดเปิดเน็ตเร็วดี เฮ้ย เร็วดิโอเคนี่ครับเน็ตมาแล้วก็สมมุติพอเราเข้าไปปั๊บนี่มันจะให้ login ครับเพราะว่า IP เราเปลี่ยนนะครับก็ให้พิมพ์ทับ login นะครับแล้วก็ใส่รหัสไปที่เราสมัครนะครับก็คือ1 2 3 4 5 6 7รหัสอื่นนะเอ้ยเราอาจจะสมัครรหัสอื่นก็ได้ครับโอเคนี่แต่ผมสมัครรหัสนี้โอเคนี่ครับก็จะได้อันนี้ครับก็ login เรียบร้อย โอเคครับก็ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับโอเคครับบ๊ายบาย